สิงห์มิวสิค ทำไมทำหน้าตาเดินหนีอ่ะ
อะไร
ผมซื้อของมาฝากพี่นะ
อ๋อเอาเหรออุ้ยมา
ครับ 300 บาทนะพี่นะ
เนาะฮะ
300
ไปซ้อมก่อน ไปซ้อมก่อนไป
<laughs> กินไซนี่
เอาอาหาร
กินไซ พี่โอ้เดี๋ยว
นี่ต้องขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะครับที่ส่งอาหารมาให้นุกกับเต้นะครับดูสิเห็นไหมวันนี้ไม่สิงห์ไม่มีอาหารกินเลยนะครับก็ อีหลี บ่มีเขากินก็เลยเขาส่งเขาดูสิเขาส่งมาให้สองอันก็เลยแบ่งให้เขาคนละอันดูดิแต่แบบแตกหึมแล้วเขานางกิน สงสารมากนะครับสงสารมาก เอ๊ะ ตอนนี้ตนสารเพิ่นอีหลี มึงที่ล่ะเอาไปให้เพิ่นปั๊บเพิ่นห่มกินบนนิ้วเขาเนาะ แล้วตีเขาหิวเขาไหม
ผมมีเขากินเลยมั้ย ผมมีเขาป่ะอยู่นี่
บอกมันหน่อยมันมีจะเขาตรงห้องไหม
ไม่โอ้ยข้าว KFC มันยังไงไม่รู้
เพราะเอาไปเพิ่นว่าแตกหุ่มมากินเลยไหม
เออเขา
บอกเอาไปให้เพิ่นแล้วไอ้ KFC หนึ่งถังแล้วก็กุ้งเผาแล้วก็ปลาเผา
ในตัวเล่าเว้ย
เอ้ยปักเอ้ยหนวด
อย่าอายสิอย่าอายสิ
หนวดปักแก้มกู
น้ำก็เบิดดิ
ครับก็ขอบคุณ
คิดถึงคิดถึง
ขอบคุณพี่ FC มากๆนะครับที่ส่งอาหารมาให้ก็ไม่ใช่ว่ากินแค่เราได้กิน
ได้สด
ได้กินทั้งวงเลย
บอกว่าอะไรสดแต่ยางมากเลย
ฮะ
กูว่าเรื่องกินเหล้าเพื่อนนี่
กินก็ไปล่ะ
พูดเดียวเลยเหรอ
ดีแล้วผู้เดียวนั่นอย่าไปโยนคนอื่น
โยนไป